ผมแห้งผมเสียอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะลูกค้า ร้านมีบริการทรีทเมนต์เคราตินนะคะ พร้อมบำรุงนะคะ อันนี้จะเป็นการยืดผมแล้วก็ลงเคราตินไปด้วยนะคะ ลูกค้าเบื่อผมอีกแล้ว อยากได้ผมตรงมี volume แบบสวยๆแบบจับพลิ้วๆนะคะ ช่างก็เลยยืดให้แล้วก็ลงเคราตินฉ่ำๆไปเลยลงๆไปเยอะๆเลยนะคะ การยืดผมพร้อมพร้อมลงเคราตินไปด้วยมันจะช่วยให้ผมเราสวย แล้วก็ผมเราตรงมี volume ด้วยนะคะลูกค้า อันนี้จะเป็นการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ผมแห้งเสียนะคะ เวลาหวีมันชอบพันกัน เวลาสระเราชอบพันกันใช่ไหม เราก็ใช้วิธีนี้นะคะ ที่ที่ทางร้านมีวิธีนี้แหละยืดผมลงเคราติน แล้วก็เคลือบทรีทเมนต์มีหลายๆอย่างนะคะ ลูกค้าบริการที่ร้านมีครบวงจรเลยนะ สำหรับใครที่อยากลงเคราตินนะคะ ทักมาหาช่างได้นะคะ อันนี้หลังจากเราทำเสร็จแล้วก็เป่าให้แห้งนะคะ เรามาดูกันว่าเป่าเสร็จแล้วมันจะเป็นประมาณไหนนะคะ การลงเคราตินเนี่ยเหมาะกับคนที่ผมเสียนะคะ ลูกค้าถ้าเกิดใครผมสภาพดีก็เอาไว้ก่อนนะ แต่ถ้าอยากยืดก็ทักมาหาช่างได้นะ พอไดเสร็จแล้วเราก็จะได้ผมสวยๆกลับบ้านเลยนะคะ ยืดผมเนี่ยสามารถอยู่ได้นานจนวิกพังเลยนะลูกค้า ยกเว้นว่าลูกค้าอยากจะลงเคราตินมาอีกรอบก็ได้นะ ที่ร้านมีโปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าเก่าอยู่นะ ลูกค้าสามารถใช้สิทธิ์ได้ครั้งเดียวนะ ลูกค้าเก่าที่ใครยังไม่เห็นคลิปนี้นะคะ ลูกค้ารีบทักมาเลยนะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โปรโมชั่นนี้ยังจัดอยู่ตลอดนะคะ รอลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านเด้อ นี่เป่าออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ สีผมก็มีความต่างจากเพราะแสงนะลูกค้า อ่า ในสภาพก่อนและหลังนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมายืดผมกันนะคะ
ก่อนมันก็จะแห้งๆเสียๆหยิกๆฟูๆหน่อยเนาะ อันนี้พอเราทำเสร็จมันก็จะพลิ้ว
ยืดผม อันนี้เป็นคน
เวลาเราจับมันก็เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ด เวลาเราสระก็สวย